สวัสดีครับนะ วันนี้มา เรื่องของตะกร้อและ pop-up ที่ผมสั่งมานะ ตัวนี้สั่งมาจากจีนนะครับ ตัวนี้ มันจะพอ ลูกมันใกล้ๆกันกับ ลูกปัดนะครับ ลูกปัดจะ8มิล
มันเผาได้
ลูกปัดตัวนี้จะ8มิลนะครับอ้าวเดี๋ยวสีดีกว่า แล้วสี อันนี้ ลูกปัดตัวเนี้ย8มิลนะครับ
2 ชั่วโมง
pop-up 10มิล ที่ใช้อยู่ ส่วนตะขอที่ผมใช้ก็จะมีเบอร์17กับเบอร์18นะครับของโกดิวนะครับ ส่วนเรื่องตะกร้อก็จะเป็นตะกร้อชิ่งข้างนะครับ ชิ่งก็ประมาณนี้
ด่า
มันส่วนใหญ่
ถ้าผมใช้ปกติจะอยู่
ต้องถ่ายให้มันนะถ้าถามอ่ะ
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนวิธีเกี่ยว ง่ายๆครับ เกี่ยวเข้าไปได้เลย ผมจะใช้ประมาณ2ลูกนะครับ
ที่นอนที่เธอซื้อเราเสียดายเราไม่ชอบสีนั้นไงเราเกลียดสีเทา มันไม่สวย
อ๋อพี่โอปลากินเหรอครับ
เก็บมากินเก็บมาแล้วก็กินเลย
ก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ใช้ทุกวัน หรือจะสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็ได้ เลยต้อง เขาเรียกอะไร อาจจะเลยตะกร้อตูดตะกร้อมาประมาณสัก นิ้วหนึ่ง
ของไม่ได้ก็ด่า
ประมาณนี้ ส่วน pop-up ตัวนี้ก็45 บาทครับผมสั่งมาจากจีน ประมาณ 30-40 ห่อประมาณนี้ครับ ก็อย่างตะขอนี่ก็สั่งได้ที่
เฮ้ย
โกดิวนะครับ เพจของโกดิว ตะกร้อนี่ผมทำขึ้นมาก็ลูก20ครับ
ใช่ไหม
ก็เหมาะกับใช้ลำที่นี่นะครับที่บึงสำราญ โอเคฝากไว้เท่านี้ครับ เก็บด้วยครับ